โอ้โหสองคนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ระบายสี
เหรอ ไหนนาโน ตัวอะไรลูกอะ
หมีค่ะหมีค่ะ เอ้ยปิงปองมีหมี
หมีอะไรจะสีน้ำเงิน
หมีรุ่นใหม่ค่ะซื้อมาแสน
เหรอ
เป็นสีดำเลยน้ำอ่ะ
นะ
ยัง เฮ้ย
หมีเป็นสีอะไรมั่งน้ำเงินมั่งเขียวมั่ง
เฮ้ย หมีสีน้ำตาลค่ะ
หนูไปซื้อมาจากไหนจ้าของเล่นเนี่ย
ร้านยี่สิบบาท
เดี๋ยวนี้ดีนะครับ
ไม่ใช่ ร้านที่ข้าวห่วย
<laughs> ร้านอะไรนาโน
ร้านไข่โจ๊ก
ร้านขายโจ๊กอะไรจะมาขายของเล่น <laughs> ร้านดีนะครับตอนนี้มีร้านยี่สิบบาทอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ
ไม่ใช่ ตอนนี้เสร็จยังเนี่ยนาโนดูข้างหน้าให้เจ๊หน่อย ยังไม่เสร็จตรงค้างเออเออ
<laughs>
ถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำไม่เป็นนะต้องทำ
เดี๋ยวนาโนจะทำให้ดูใช่ไหมลูก
ระบายจากกระดาษ
นาโนทำเป็นใช่ไหม
ค่ะ
อ่า พี่นาก็ทำเป็นใช่ไหมลูก นี่น้อง
แต่แค่หนูทำสวยกว่าอันนี้
อ่าน้องนาโนกับอาน่านะคะ
ไดโนเสาร์สวยที่สุด
อ่ะฝากฝาก ใครดูออกมั่งว่าตัวอะไรมั่งครับเนี่ย
โอ้
ระบายเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
น้ำมือหนู
น้องๆดูออกไหมครับว่าเป็นตัวอะไรมั่ง หนูว่ารูปอะไรคะไหนมาดูสิ
อันนี้คือผู้ชายอ่ะ
ใช่
<laughs>
อันนี้ของหนู
ไหนของพี่หน้า พี่อาน่าเอา
อันนี้ อันนี้ด้านหลัง
นี่
นี่ด้านหลัง
อ่าอ่าวางไว้วางไว้นะคะ
เทส เทสสีดูก่อนว่าเราต้องผสมกันไง
ไหนลองวาดใหม่ดิ อ๋อนี่สีสียังเหลือใช่ไหมลูกสีเหลือจากการระบายโอ้โหนั่น
ใช่ อันนี้หนูจะ
ไหนพี่หน้าใกล้เสร็จยังคะของพี่หน้าดูสิ
ของหนูใกล้เสร็จแล้วเหลือระบายเอาสี
น่ะ
เอาสีลง
<laughs> ของนาโนเป็นไงมั่งถึงไหนละ
จะทาลิปสติกด้วย
อันนี้สีดำนี้ต้องเป็นผมผมใช่ไหมลูก
ใช่ หนูทาลิปสติกเสร็จแล้ว
โอ้โห
ลิปสติกอะไรมันออกนอกเส้น
น่าสงสารปากมันเหลือเกิน
มันไม่ใช่เลือด
เออ
ทาลิปสติกและแบบลิ้นออกมา
ใช่ เขาเรียกว่าลิปสติกสีแดง
ทำไมเละต้องเป๊ะเลย
แล้วจะเอาผมสีอะไร
อืม ไหนตาอยู่ไหนตา ทำตาทำปากจมูกด้วยสิ
หัวคนก่อนทำหัวคน โยโย
อ้าวมาดูกันนะครับว่าเนี่ย
โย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 
นาโนอาน่าวาดรูปเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง
โย โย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 
เอ้า แล้วไปขวดน้ำแดงมาทำไม
โยโยอยากกินโยโย
เอาไปเก็บก่อนแล้วป๊าป๊าจะถามว่าของใครมั่ง
อยากกินโย โย เยอะเยอะกินเยอะเยอะ
เดี๋ยวป้าป้าเปิดให้เดี๋ยวดูก่อน
หนูอยากกิน
จ้าจ้าเดี๋ยวเปิดให้นะคะมาป้าเปิดให้
รูปภาพตรงนี้นะคะทุกคนมีสี่มีสี่ค่ะ
อืม
เราจะมาบอกกันค่ะพวกนี้ของใครนะ
อันนี้ของใครรูปแรกนี่ของใครนี่
ของนาโน
ของนาโนไหนนาโนมาดูดินี่เจ้าของรูปนี่เจ้าของคนวาด
อันนี้คือคน
นี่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 คือรูปอะไรครับ บอกได้ไหมรูปอะไรคะ
รูปผู้ชาย
รูปผู้ชาย <laughs> อ่ะต่อต่อไปภาพที่สองรูปใครเนี่ยหญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงค่ะเพราะมันมีผมอยู่
รูปผู้หญิงมี มีผมยาวแล้วก็
มีหน้า
อ่าแล้วก็อะไรนะไอ้มีปากทาลิปสติกด้วยสีแดง อ่ะรูปต่อไปของใครคะนี่
อันนี้ของหนู
ของพี่อาน่าอีกละ นี่ไม่อะไรตัวอะไร
มันคืออันนี้กลางวันอันนี้กลางคืน
อ่ามันคืออะไร อ๋อมีกลางวันกับกลางคืน
อันนี้ก็มีดาว
อันนี้คือพระอาทิตย์ว่างั้นเถอะพระอาทิตย์
ใช่พระอา
กลางวัน
ทิตย์หนูหาสีส้มไม่เจอหนูก็เลยหา
อันนี้ นี่ อันนี้ดวงจันทร์กลางคืนอ๋อแบ่งครึ่ง
อันนี้ของ
อารูปต่อไป
อันนี้ของหนู
โอ้ยนี่ของนาโนโอ้ปากน่ากลัวมาก
เหมือนผีปอบ
คือโอ้โหอ่ะก็เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะเล่นของเล่น
ดูแล้วก็รู้นะคะเดี๋ยวเฉลยค่ะนี่คืออะไร
อ่า อ่า
ลาพันเซลค่ะผมยาวค่ะ
อ่าพี่นาไปยืนนะ
นี่ค่ะ หัวไม่ติดผมนะคะ
นี่ลาพันเซลเหรอ
ไม่เป็นไร
นาโน นาโนอาน่าอ่ามามาบอกเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
กด กระดิ่งกุ้งกิ้ง แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค